อ้าว พาพามาปลูกต้นไม้เลยนะใครร้องไห้น่ะเออ ขนนี่นี่นี่เขามาปลูกต้นไม้เต็มวัดนะร้องทำไมนะอายสาวน่ะเนี่ยมันนั่นอายสาวนั่น อายเขาตายเลยร้องทำไม เออว้าย นั่นนั่น นี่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 เขาปลูกต้นไม้นี่ พามาปลูกต้นไม้เลยเร็วๆเออ
งานปลูกปลาเนาะ คนลงเฟซได้เนาะ
อืม อืม อ๋อ เออ
อย่าอย่าอย่าแย่กันอย่าแย่กัน
เออ อ่าอันนี้พวกเรามาจากไหนนะ
สาธุครับ
เออมาจากไหนไหนใช่ไหน
จากบริษัท อี แอค ครับผม
เออมีโครงการปลูกป่าใช่ไหม
ปลูกป่าครับ
เออปลูกป่าทั้งหมดกี่ต้นวันนี้ตั้งใจ
สองร้อยต้นว่างั้น
เออปลูกป่าสองร้อยต้นอืม อ้าวเด็กๆหันมานี่ เร็ว ห่างกันปักจักเม็ดล่ะ จะสิทีลายได้เหรอ ฮะ เออ ดูใครจะปลูกขึ้นต้นไม้เนี่ย เออ ฮะ